วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่คอคอดกระใกล้ๆบ้านผมครับ ไปเที่ยวกันเลยครับ ระยะทางห่างจากบ้านผมไปทางคอคอดกระประมาณสามกิโลเมตรครับซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่สองตำบลมะมุอำเภอกระบุรีจังหวัดระนองครับ หลักๆที่ผมเห็น สถานที่คอคอดกระก็คือใช้เป็นที่สถานที่การแข่งขันเรือพายชิงถ้วยพระราชทาน แล้วก็เป็นที่ ลอยกระทง อีกอย่างหนึ่งครับ บรรยากาศรอบๆคอคอดกระมีความร่มรื่น มองเห็นวิวอีกฝั่งหนึ่งคือทางทิศตะวันตก เป็น อ่าเป็นประเทศพม่าครับ ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวก็จะมา ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกบริเวณนี้และก็ที่ป้ายคอคอดกระอันนี้ครับ อยู่ติดกับทางหลวงหมายเลขสี่ถนนเพชรเกษมครับอีกฝั่งหนึ่งของคอคอดกระก็จะเป็นฐานปฏิบัติการของตชดครับของจังหวัดระนอง ช่วงเทศกาลก็จะมีนักท่องเที่ยวแวะเพื่อพักผ่อนถ่ายรูปเป็นที่ระลึกว่าครั้งหนึ่งก็เคยมา เที่ยวยังสถานที่ที่เรียกว่าแหลมแคบที่สุดเป็นแหลมที่แคบที่สุดในแหลมมาลายูครับมีความยาวห้าสิบกิโลเมตรเท่านั้น ช่วงเวลาปกติก็จะมีประชาชน รอบข้างคอคอดกระหรือบริเวณใกล้เคียงก็จะมาออกกำลังกาย พักผ่อนหย่อนใจช่วงเย็นๆช่วงที่แดดร่มลมตกครับ ด้านประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งเคยมีแนวคิดที่จะขุดคลองคอคอดกระเพื่อเป็นท่าเรือสำคัญหลักในการขนส่งสินค้าไปทั่วโลกครับในบริเวณนี้ครับ หลังจากนั้นแนวความคิดนี้ก็ ลบเลือนหายไปไม่มีรัฐบาลไหนที่จะมาผุดโครงการนี้ขึ้นมาครับ วิวโดยรอบของคอคอดกระก็จะมองเห็นอีกฝั่งหนึ่งคือประเทศพม่าครับ ริมแม่น้ำกาบุรี ก็จะมีต้นไม้ชนิดหนึ่งที่ขึ้นชื่อครับคือต้นจากครับ ยอดจากนี่ก็จะพามาลอกเป็นใบยาสูบ ผลจากนี่ก็จะพามาเชื่อมเป็นลูกจากลอยแก้ว ส่วนงวงจากเขาจะเอากระบอกไม้ไผ่มารอรับไว้ ก็จะได้คือน้ำตาลสด แล้วก็พาไปเคี่ยวเป็นน้ำตาลเขาเรียกว่าน้ำตาลจากครับ อันนี้เป็นบริเวณด้านล่างของคอคอดกระครับ ซึ่งเป็นบริเวณอัฒจันทร์ที่เคยใช้เป็นสถานที่การแข่งเรือพายพระราชทาน นี่ครับเป็นบรรยากาศโดยรวมครับร่มรื่นครับมองเห็นอีกฝั่งหนึ่งคือประเทศพม่าครับเป็นแนวต้นจากยาว ถ้ายังไงมีโอกาสมาเที่ยวคอคอดกระบ้านผมครับซึ่งตั้งอยู่หมู่สองตำบลมะมุอำเภอกระบุรีจังหวัดระนองครับ ผ่านมาทางสี่แยกตำพรมาประมาณห้าสิบกิโลเมตรครับอยู่ทางขวามือครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมครับขอบคุณมากครับ